ครูป่วยเป็นเส้นเลือดตีบในสมองนะคะ ตอนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกค่ะ ออกมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางส่วนเล็กๆน้อยๆ สำหรับคนที่มีกรุณามีจาคะอยากช่วยเหลือนะคะ ก็ทีแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะขอความช่วยเหลือใคร แต่ว่าไม่อยากเครียด คุณหมอห้ามเครียด เพราะว่าถ้าเครียดแล้วมันจะเป็นซ้ำ ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายจิปาถะก่อนป่วย เช่นการอุปถัมภ์น้องหมาแมวจรมาไว้อย่างนี้ ค่ากินประจำวันของตัวเองอีก ทานอาหารคนปกติก็ไม่ได้ ส่วนใครก็ตามที่เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากมีจิตกรุณาอยากช่วยเหลือครูนะคะ ครูก็กราบขอบพระคุณมากๆ อยากช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวจรที่ครูเก็บมาเลี้ยง แล้วตอนนี้ครูช่วยเหลือเขาไม่ได้ เพราะว่าครูทำงานไม่ได้แล้วค่ะ ครูเป็นคนพิการไปแล้วเนาะ อัมพฤกษ์ครึ่งซีกก็คือซีกซ้ายของครูเนี่ยใช้งานไม่ได้เลย อ่อนแรงนะคะ แขนซ้ายครูก็ใช้ไม่ได้ ตอนนี้เดินไม่ได้ ลุกนั่งอะไรไม่ได้ ใส่แพมเพิร์ส แพมเพิร์สอะ ค่าแพมเพิร์สวันละ 200-300 อะ ค่าอาหารหมาตีไปวันละ 200 อย่างเงี้ย ใครมีจิตกรุณา มีจาคะ ไม่ขี้ตระหนี่อะค่ะ อยากจะกรุณาช่วยเหลือก็กราบขอบพระคุณนะคะ ครูไม่ได้หายไปไหน ครูแค่ป่วยแป๊บเดียว ขอพักผ่อนแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวหายจากป่วยแล้วอะ จะทดแทนคืนทุกบาททุกสตางค์ทุกมื้อที่ช่วยเหลือมาเลย ตอนนี้ครูป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีกค่ะ นอนติดเตียง ก็ทำงานไม่ได้เนาะ ไลฟ์สดออกมาขายของก็ขายไม่ได้ วันไหนขายไม่ได้ก็ไม่มีเงินกินข้าว ไม่มีเงินซื้ออาหารไปให้น้องหมาแมวจร และยังมีหมาแมวจรอีกหลายตัวที่ครูยังไม่ได้ไปถ่ายพยาธิเขา ไปดูแลเขา ซึ่งตัวครูไปไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ใครมีจิตกรุณาอยากช่วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลย ภาวนาช่วยครูหายไวๆ เพราะครูยังเป็นประโยชน์ต่อหมาแมวจรอีกเยอะเลยค่ะ เส้นเลือดตีบในสมองเนี่ยหรือสโตรกอะค่ะ เป็นได้ทุกเพศทุกวัย ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่นะ เป็นได้มันก็หายได้ค่ะ ครูจิตใจเข้มแข็งอยู่นะ มีบางวันมีท้อบ้าง วันไหนไม่มีตังค์กินข้าวจริงๆ มันก็ท้อแหละ วันไหนที่ต้องมีค่ามีเรื่องให้เครียดเงี้ย อย่างเมื่อวานเนี่ยครูเครียดมากเลย ครูไม่รู้จะเอาหมามันไม่ได้กินข้าว 2 วันละ ครูไม่รู้จะเอาตังค์ไหนไปซื้ออาหารให้หมา บางวันมันก็เครียด ความเครียดจะทำให้เป็นซ้ำ พอเป็นซ้ำปุ๊บ คราวนี้รักษายากละ ก็ขอบคุณทุกมือที่กรุณาช่วยเหลือนะคะ ช่วยประทังทุกคนมีภาระมีภารกิจของตัวเองเนาะ ไม่มีใครอยากป่วยค่ะ ในเมื่อป่วยไปแล้วก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อะค่ะ ก็เอาอยู่กับวันต่อวันเนาะ อยู่วันต่อวัน วันไหนมีก็กิน วันไหนไม่มีก็ไม่กิน วันไหน มีอะไรต้องแก้ก็แก้ไป ขอบพระคุณทุกมือที่ช่วยเหลือ บริจาคเงินเข้ามาให้นะคะ ไม่ว่าจะบริจาคเป็นสิ่งของหรือว่าเงินสด ก็กราบขอบพระคุณค่าอาหารทุกมื้อด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ